ขาต้องเทค ไอ้ ต่อขาต้องเทคแล้วเนี่ย
น้อง
ขาสั้นส่ำนั้น อันนั้นสิส่ำไหนพี่ สะดุ้ง ขาสะดุ้ง ให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่ เอ้า บึ้ม
นี่พี่น้องผม ของแท้ครับ <laughs> พี่น้อง สองตัวแล้วนี่
เข็งน้อยสองตัว
โพดคัก โพดคักครับ กลับแล้วบ่ครับนี่ เรือเขามาไว้ครับ
เอาเข้าไปลูกปิ้งค่ะ
แม่นมาไว้เลยครับ
เข็ง
ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยครับ
กลางน้ำ พุ่นก็จะได้ปลา
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกแล้วครับ ระดับน้ำกำลังเพิ่มขึ้นครับพี่น้อง คนยกปลากระแซวสายอยู่ครับ หลายหลายครับ เอาขึ้นมาก็มี ได้บ่ยาย
โอ้ย ยายบ่ได้ตึก ยายมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำนำหมู่ มาเล่นน้ำมัน <laughs> นำลูกนำหลานบ่
จ้า มาเบิ่งน้ำมากซื่อๆดอก
<laughs> สะออนเนี่ยครับ สะออนบ่ น้องพาย่างไปครับ ย่างไปเรื่อยครับ กลับแล้วบ่ครับนี่ เรือเขามาไว้ครับ
เอาเข้าไปลูกปิ้งค่ะ
แม่นมาไว้เลยครับ
ยายทอง ทอง
ไปปลาด้วยครับ
แม่นบ่นี่ยายทอง
มีแต่ปลานิลหน่อยต่อยพี่น้อง แม่น พาไปพุ่นครับ พาย่างไปเรื่อย เป็นป่าเขาพี่น้อง ธรรมดาครับ ผู้คนก็มาคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มาครับ น้ำท่วมสะพานเบิดแล้วครับนี่ จิ๋ว ท่วมคักท่วมแน่ครับ ผู้ใดก็ได้บ่ กำลังย่างเข้าไปเบิ่งกันที่เจ้าของครับ เบิ่งสวนพี่น้อง สุดยอดครับ น้ำกำลังเลิกเด้อครับนี่ น้ำสิเพียงแอวเพียงนี้แล้วครับนี่ พาย่างมาทางพี้ครับ ย่างมาพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ โอ้นะ เต้นกินข้าวครับ เต้นกินข้าวพี่น้อง อันนี้ พาไปสอบถามมาบ่ได้ บ่ได้ครับมื้อนี้ ข้างในมันก็มีเด้อครับนี่ บ่แม่นว่าที่แต่ข้างนอก ข้างในก็มีครับ พากันได้บ่ครับนี่
หาผ้าใหม่ให้ลูกแน่
โอ้ย หาเฮ็ดหยัง แต่เพิ่นอยู่เพิ่นยังบ่ได้หา
ลูกขาดแล้วหักเลยนะ
พี่น้อง
บ่ความไปติดของเขาอีหลี
ดู ได้บ่ครับ
มีแต่ปลาน้อย บ่ได้ปลาดอก ได้แค่ปลานั่น
โอ้
เข็ง
ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยครับ
กลางน้ำ พุ่นก็จะได้ปลา
ครับ
ทางพุ่นเพิ่นได้ปลานิล
น้ำขึ้นหรือน้ำลงนี่แม่นี่
น้ำลงเส้นหนึ่งนี่แหละ
โอ้
โอ้ย น้ำจะได้ตักแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
อุ้ย ระวังน้ำมันเลิกเด้อ
เนาะ
ยายเอากระเป๋าจะวาง
บ่ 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 บ่ลง
เลิก เอา ต้องเอางานี่ลง
เต็มนะครับ
ใหญ่บ่
ผู้คนครับ
นิ้งได้ตักแล้ว แม่ให้ได้ออกมา
ตัว น้ำก็จะว่าปลาตัวใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ ปลาขาวบ่หรือปลาหยังพุ่นน่ะ แม่ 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 พุ่นน่ะ ปลาอยู่กลางห้วยพุ่น บางอย่างนี่ เออ ตัว บ่อนปลาพุ่นน่ะพี่น้อง ปลาตัวใหญ่นั่นอยู่พุ่น
ความไปหาอีนี่ไม่ค่อยมีหม่องตั้ง
เออ ปลาตัวนี้ไหม
นั่นละ หน้านั่น
ขึ้นมาอีกไหม พี่น้อง ปลาดูบ่หรือปลาหยังพุ่น
เนี่ย ข้างเพิ่นย่อสะดุ้งกระเดียงอยู่น่ะ คืนกูสิพาไป
สุดยอดครับ มองหัน ปลากำลังเล่นน้ำอยู่นำ
เห็นบ่เพิ่นไปอยู่แต่เพิ่นคือบ่ตาย
ปลาใหญ่ครับ หางเท่าฝ่ามือนี่ครับ
โอ้ย ซุ่มอยู่เนี่ยมันสิตาย มันบ่
น้องสิพามาทางพี้ครับ <coughs> มาทางพี้ กลับไปทางพุ่นครับ น้ำเลิกคักเลิกแน่ มีแต่ผู้ชายตัวมายกนี่พี่น้อง <laughs> โหดครับ มีแต่ผู้ชายมายกตัวครับนี่
ถ่ายรูป ถ่ายรูป จัดเต็ม
หมานนำผู้นี่ล่ะดิ มีแต่ผู้หมานนำผู้นี่ล่ะ
บ่ได้ เขาเจ้าสิข่มขืน
<laughs>
มีแต่ผู้ฉกรรจ์เลยแต่ละคนก็ได้ อันนี้ก็บ่โกนหนวดโกนเคราเด้อผู้
หน้าเขาโหดเดียว มีแต่ผู้โหดๆ เออ จ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวถังมาใส่เอาเลยตัวครับนี่ มื้อแรกคือสิบ่ว่าเนาะครับนี่เนาะ มื้อแรกสิบ่เต็มถังนี่บ่ครับนี่
โอ้ย เต็ม เจ็ด เจ็ดฟงน้ำมัน
ครับ พี่น้อง
แล้วมันก็จะถือคือเก่าล่ะ ใครว่าแล่นขึ้นบ้านเด้
ผมเห็นปลาตัวหนึ่งอยู่ว่ามันอยู่กลางหนองพุ้น หางเท่าฝ่ามือกันบ่ ปลาตัวหนึ่งนะครับ
เอาจัดเต็มจักดอกกูเอา
มันอยากเงียบบ่ครับ น้ำลดกว่านี้ก็สิถืกอยู่บ่ครับนี่ มีแต่ผู้ใดเด้อครับแถวนี้ เห็นนะ ข้างในพุ้นก็มีครับ เลี้ยวก็มีบ่ครับพี่น้อง
ขาต้องเทค ไอ้ ต่อขาต้องเทคแล้วเนี่ย
น้อง
ขาสั้นส่ำนั้น อันนั้นสิส่ำไหนพี่ สุดน้อง สะดุ้ง ขาสะดุ้ง พี่ว่าเหรอพี่
เห็นนะครับ
จับแม่ จับแม่
ปลามาแล้วครับ ปลามาแล้ว มันจะถืกแต่ยังบ่มีครับ ปลายังบ่แล่นอยู่ มาแต่เช้าบ่ครับนี่
มาแต่ก็แต่เช้า
ข้าวก็ยังบ่กินบ่ ฟ้าวหลาย ยืนใส่รถได้ครับ สิพาข้ามน้ำแม่น้อง พาข้ามสะพานครับ
3 มื้อเจ้ามาเอาอ้ายเนาะ
ได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่แบกเมือ แบกเมือบ่
มันบ่ได้แบกแล้ว มันได้ถอยรถปิกอัพปีแล้วลงมาเอาอยู่
ปลาหลายคักหลายแน่เดียว
แก้วมันกล้วย สะดุ้งมานี่กล้วย
จนหลีกกันบ่ได้เด้อ รถก็เลย เขาลงเขามาเอาหลาย
อันไหนผู้มาเอากระดอกกระเดียเถอะผู้ป่า จงไว้ให้ไทบ้านดานนำเลยวะ ถือให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่ เอ้า บึ้ม
นี่พี่น้องผม ของแท้ครับ <laughs> พี่น้อง สองตัวแล้วนี่
เข็งน้อยสองตัว
โพดคัก โพดคักครับ มักแต่เขาแต่นำผู้นี้ล่ะ
กระเทย
มันคือคิวเนี่ยกระเทย มันเริ่มคิวแล้ว
อันตรายไปสองขัง
พี่น้อง ได้ปลาแล้วครับ บางอย่างนี่ สองตัว โลหนึ่งเนี่ยดำ ไปพี่น้อง ไปต่อครับ ไปต่อพี่น้อง ต่อครับ สิพาย่างไปต่อครับ หม่องจอดรถพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ หม่องจอดรถ กางขวางทางไว้บ่ว่าแล้วครับ มองครับพี่น้อง คนย่างเนาะครับ พาไปต่อครับ พี่น้อง ยกเอา ยกเอา เรียงแถวใส่หลายอยู่ครับ อ้าว มองบ่ครับนี่ พาย่างไปครับ มองก็มากางไว้นี่แล้วพี่น้อง
ยกไว้สาแล้ว
เริ่มเลิกไปแล้วครับนี่ นะ
ตั้งหาคนนี่
สุดยอดครับ พาไปคนพี่น้องว่าเป็นจั่งใดครับ กางมองขวางมานี่แหละครับ บางคนสิบ่ย่างพี่น้องพุ้นนะ
มาเด็กน้อยก็ได้
นี่ใส่กระเดื่องยกเลยครับ มื้อแรกบ่ธรรมดาเด้ มื้อแรกนี่ ได้หลายครับ ปลาตัวหนึ่งอยู่ครับ ตัวใหญ่ ยังบ่มาอยู่พี่น้อง ปลาตัวใหญ่นะครับนี่ กลางมองพี่น้อง พี่น้องนะครับ มองกันเต็มนะครับ
เอา ถ้าตบมือ ถ้าตบมือ ถ้าตบมือเด้อ ถ้าตบมือ
คนนั่นละ
คือคนนั่นแล้ว
ก็ว่าอันเก่า ถ้าเราขวดก็ยังขวดอันเหล้ามาใส่เดิม พาย่างไปต่อครับ
เป๊ะๆ จังซี่ละ
เต็มนะครับ เป็นได้พอเงียบบ่มื้อนี้ เนาะ เงียบๆ ครับมื้อนี้ อาจจะเงียบๆ แน่ คันได้ติดเมื่อวานแล้วครับนี่
โอ้ นั่นล่ะ
นี่ก็เป็นยกครับ
เลี่ยม เลี่ยมห้อย
ยกสะดุ้งพี่น้อง
ได้แม่ลงไปหา ไปหาได้
หม่องเก่าหม่องเดิมครับ บ้านแถวโนนยาง โคกก่องพี่น้อง จังหวัดอุดรครับ
ปลานิลบ่ว่าหั่น ออกจากสาแต่มันบ่อนหันลงความลงความอยู่ละเทิง
ได้อยู่บ่ครับมัน เงียบดีครับ ยังเงียบอยู่ดีครับ
3-4 มื้อขึ้นหลัง
พี่น้อง น้ำท่วมคักท่วมแน่เนี่ย สุดยอดครับ
เขาเที่ยวละสามตัวสี่ตัวจะแม่
อ๋อ เข้าแล้วพี่น้องคน เห็นไหมครับ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว หมานหมานครับ
นั่น โอ้ กล้องคือจับได้ดีแท้ว่า ปลาอะไรจ้า
สองตัวครับ
โอ้ ลูกปลาพันปลา ลูกปลาพันปลาค่ะ
ได้อยู่ครับ
ลูกปลาพันปลา
ลงบ่ได้หนีง่ายดอกลงนะ
นี่พี่น้อง
สมมุติว่าเฮามาบ่รวมเฮาขี่ไปหา จ้า สองบ้านหันก็แยกไปหันก็บ้านย่าง
ปลาก็อยู่นี่แล้วครับ
นี่ก็บ้าน
สุดยอดครับ
เออ วัดน้องปลาเฮา
ขอบคุณนะครับ
กระทะละลานที่นึกว่าจะมัดอันลัดมาน่ะ
ย่างไปต่อครับ มันเป็นจั่งใดพี่น้อง ได้อยู่บ่ครับ ได้อยู่บ่พ่อ
ได้ บ่ บ่ บ่
มันเงียบบ่ครับ หรือยังบ่ลง
เงียบ มื้อนี้เงียบ มื้อวานได้อยู่
ฝั่งทางพุ้นเป็นจั่งใดครับ มีคนอยู่บ่ครับ
มีหลาย โอ้ แสดงว่ารถมันแล่นมาฮอดนี่ได้อยู่
พ่อมาจากฝั่งทางไหนครับ ฝั่งทาง
ฝั่งทางพุ้น
โอ้ ย่างมาพี้บ่ครับนี่
แม่น
ปาดโธ่ ฝั่งทางนี้ก็โดนได้อยากเงียบบ่เนี่ย นี่ตัวพี่น้อง ข้างในมันก็มีเด้อครับ มันบ่ธรรมดาครับ ข้างในก็มีครับ พามาสอบถามทางนี้ครับ ว่าสิเป็นจั่งใด พาย่างเข้าไปเรื่อยๆ ครับ งูกินเขียดบ่จั่งใด ครับพี่น้อง นะครับ
ตั้งอยู่หั่นเลย กกเหล็กนั่นน่ะ
ได้อยู่เด้ครับ ได้อยู่บ่ครับปลาครับ เงียบๆ บ่ครับ
เงียบ
โอ้ พี่น้อง มีแต่ปลานิลล้วนๆ ครับ มาแต่เช้าบ่คะเนี่ย
โอ้ย แม่น ตั้งแต่ก่อน 8 โมง
พี่น้อง ปลา 4 โลบ่ครับ 4-5 โล
บ่ถึงหรอก ประมาณ 2-3 โลนี่นะ เพราะว่า 2 ตัวโล
ครับ
อยู่
กินข้าวแล้วบ่ครับนี่
บ่ บ่ทันได้
ยังบ่กิน
มันบ่หิว มันนำปลา กินกาแฟมาแล้วก็
ยังมันนำปลาอยู่นะครับ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่ค่อยถืกดอก คือมื้อวานมื้อก่อนนี่
ครับ
มื้อก่อนนี่ค่อยถืกดี วานมื้อก่อนนี่ โอ้ย ยกขึ้นจังซี่เทื่อละคู่
ปลามันอยากกันนั่นบ่ครับ มันอยากไปเบิดซุหม่องแล้วบ่
มาทีแรกหั่นติดตัวหนึ่ง บาดนี้โดน มาติดอีกบาดนี้เทื่อเดียวอีกห้าตัว
ได้คักขนาดนี้ครับ
โอ้ บาดนี้ห่างยังว่าบ่ค่อยถืก สะดุ้งใหญ่เจ้าถืกดี
นี่นะ นี่เนาะ
น้ำกำลังลดลง ครับ 10 เซนละ บางหันถนนบ่เห็นเลย เมื่อวาน
น้ำลดดีครับ
เมื่อวานนี่ท่วมหมดเด้ ให้ลดลงเห็นถนนละ
เนาะ เนาะ น้ำลดครับ มานำกันบ่ครับนี่
แม่น บ้านเดียวกัน
พี่น้อง สิหมานอยู่ดอกครับ เพื่อสิฮอดมื้อแลง คันอยู่ฮอดครับ
ย่านเมื่อยวันนี้
นะครับ
มากวน เดี๋ยวมันก็บ่ออกมาเนาะ ปลา ปลาเข้าป่า บ่ออกมาเลย
นี่นะครับ แต่ละคนนะพี่น้อง ต่อครับ เรื่องเรื่อยๆ พี่น้อง จักสิไปฮอดใดครับ ข้างในมันก็มีบ่ครับ จั่งใด
เพิ่นตั้งหมู่บ้านเนี่ย เพิ่นตั้งอยู่หั่น มัน เพิ่นยกแค่เดียวได้ 20 กว่าตัว
ปลา
ปลานิลมีแต่รุ่นนี้แล้ว
แต่บักใหญ่ๆ แบบรุ่นนั้น 2 ตัวโลนี่บ่ครับ
มือนี่ 20 กว่าตัว มันเอาขึ้นมาแต่ตักอยู่ถนนเนี่ย
นะครับ
นี่ก็เมื่อวานคนละ
<laughs> คนละมื้อเด้อครับ มาคือเก่าอะครับ ได้บ่ได้ก็ได้ ยามเนาะครับ น้อง ครับ แนวมัก ได้อยู่เด้อครับ
ปลาสองตัว
อยู่ได้เรื่อยๆ แล้วครับ เอาพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะครับนี่ ผู้คนก็อยู่ฝั่งทางพุ้นครับ ย่างไปก็ไกลอยู่ครับ ว่าสิพาย่างกลับแล้วพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดครับ อยู่นี่แหละครับ น้ำกำลังลดลงพี่น้อง ปลาก็มีหลายคือเก่าครับ แต่ว่าสิได้บ่ได้บ่รู้เนาะครับผม บางคนก็ย่างเข้าในป่านี่บ่ครับนี่ เข้าไปซอดอันห้วยพี่น้อง นะครับ บรรยากาศ น้ำกำลังลด ปลาก็เริ่มทยอยอ่อนแล้วครับ ปลาบ่ค่อยมีปานใดครับ บ่ค่อยตื่นน้ำปานใดครับ น้ำมันขึ้นมาคักเนาะครับ บางสองสามมื้อขึ้นหลัง ปลานี่ได้บ่สันหนึ่งแล้วครับนี่ อาดงูเลยพี่น้อง ระวังแต่งูครับ งูก็มีครับพี่น้อง อาดหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ ดงหน่อไม้คัก หม่องนี้ก็สิขายเด้อครับนี่ คันผู้ใดสิซื้อ ติดห้วยครับ น้ำนี่บ่ว่า บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้ เป็นเรื่องปกติเนาะครับ ได้ก็พอได้อยากได้กินครับ คันบ่ได้ก็ โอ้ ก็มีอยู่ ก็บ่ได้หลายเนาะครับ โต นกบ่ธรรมดาครับ นกมาหากินหมากไม้พี่น้อง ยกก็ยกครับ มันเซาเมื่อยก็เซาครับ สิโต ตอนนี้บรรยากาศเที่ยงๆ ครับ ได้แล้วบ่ครับหั่น คือจั่งใด ไปต่อครับ สิย่างไปทางสะพานนั่นพี่น้อง สิได้บ่ได้ครับ พากันหมานๆ ครับ เอามาครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ น้ำก็ไหลไปในแล้วครับนี่ ผู้ได้ก็ได้หลายเด้อครับนี่ ผู้บ่ได้ก็ธรรมดานะครับ ฮ้อนมือพี่น้อง จุ่มน้ำกันครับ นะครับ บ่มีผู้ใดก็ได้พี่น้อง ผู้หายกก็หายกครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโทน Tonyang Channel นะครับผม จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมพี่น้อง